สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะได้นำพระร่วงหลังรางปืนนะครับผมมาให้รับชมนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้มาให้ความรู้นะครับ แต่จะมานะครับผม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับผม ถ้าท่านใดพอทราบพอรู้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ เพราะว่าพระองค์นี้นะครับผม เป็นพระที่ผมมีอยู่นะครับ แต่เอาตรงๆก็คือว่า พระกรุนะครับผมผมก็ ศึกษาไม่ได้เป็นแก่นแท้นะครับผมยังไม่ชำนาญนะครับเลยไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสทำคลิปนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดผ่านทางเข้ามารับชม ถ้าพอรู้พอทราบหรือมีความรู้ก็สามารถแนะนำแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผม ตามที่ผมรู้ขั้นพื้นฐานนะครับผม ก็ เป็นพระร่วงนะครับผมพระร่วงหลังรางปืนนะครับ ก็ พระร่วงก็มีหลายพิมพ์นะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมก็เป็นหลังรางปืนนะครับผม นะครับผม แต่เลี่ยมกรอบ เก่ามาเลยนะครับผม นี่ครับยังเป็นเลี่ยมกรอบแบบเก่าอยู่นะครับผม ก็น่าจะเป็น แผ่น ทองเหลืองนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นแผ่น เนื้อทองฝาบาทนะครับผม ก็องค์นี้นะครับผมผมก็พกติดตัวนะครับผมห้อย ติดตัวไปไหนมาไหนนะครับกับชุดนี้นะครับผม แต่วันนี้ก็ จะมาให้ชมแค่ องค์นี้นะครับผมคือพระร่วงหลังรางปืนนะครับ ถ้าพระร่วงหลังรางปืนนะครับผมถ้า พูดขึ้นมา ใครๆก็รู้จักนะครับผมซึ่งเป็น กรุที่โด่งดังนะครับผมแล้วก็มีราคาแพงนะครับผมว่ากันเป็นล้านๆนะครับผมก็คือ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุศรีสัชนาลัยนะครับผมจังหวัดสุโขทัยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะเป็นกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุศรีสัชนาลัยหรือเปล่านะครับผม หรืออาจจะเป็นกรุอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าท่านใดพอทราบก็คอมเมนต์ได้นะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับผมผมสันนิษฐานว่า คล้ายนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น พิมพ์ใหญ่ฐานเตี้ยนะครับผม แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับผม แต่ตามที่ผมดูนะครับผมตามที่ผมได้ศึกษามานะครับ ตามที่ผมศึกษาแนวทางการพิจารณามา ด้านหน้านะครับผม จะมีเนื้อเกินนะครับผมบริเวณนี้นะครับ มือซ้ายก็จะจีบนะครับผมนะครับผม มือซ้ายของ ท่านก็จะจีบนะครับผม แต่นี้ดูผ่านกรอบนะครับผมก็เลยไม่ชัดนะครับผม คือผมก็ไม่กล้าแกะกรอบนะครับผม ก็อยู่ไงก็อยู่งั้นนะครับผม ก็คลาสสิกดีครับผม ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังจะดูไม่ชัดนะครับผม แต่ตามที่ผมได้ รู้มานะครับผมหลักการพิจารณานะครับ ก็จะมีเส้นวิ่งนะครับผม ซึ่งองค์นี้มีนะครับมีเส้นแตะวิ่งนะครับผมวิ่งจากนี่มานี่นะครับผม นี่ครับผมถ้าท่านสังเกตดีท่านจะเห็นนะครับ ครับผม จะมีเส้นวิ่งแตกผ่าลงมาตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นร่องนะครับผม เป็นร่องที่ได้ชื่อว่าหลังรางปืนนะครับผม แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับเป็นรอยเว้าของพิมพ์แตกนะครับผมแต่ ดูไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากรอบ ปิดอยู่นะครับผม แล้วก็จะมีตรงเส้นเมน ตรงนี้อีกนะครับผม ซึ่งก็ดูไม่ได้ครับผมกรอบปิดอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่กล้าแกะนะครับผม เผื่อเป็น พระแท้ก็ จะเสียหายนะครับผมราคาก็ว่ากันเป็นล้านๆนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสมาทำคลิป นะครับผม ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับหากท่านใดพอทราบพอรู้นะครับผมก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับผม หรือว่าเป็นพระกรุไหนนะครับผม พิมพ์อะไรนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถึงยุคหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าท่านใดพอรู้ก็ คอมเมนต์ได้นะครับผมว่า เนื้อหาของ องค์พระ น่าจะอยู่ประมาณยุคไหนนะครับผม น่าจะกี่ปีมาแล้วนะครับผมเพราะผมก็ดูไม่เป็นนะครับผมยังไม่ได้ศึกษาถึงแก่นแท้ขนาดที่ว่า ดูรายละเอียดของเนื้อหาแล้วจะรู้ว่า เป็น พระ ยุคไหนกรุไหนนะครับผม เพราะว่า รายละเอียดค่อนข้างลึกซึ้งนะครับผม ดูยากครับผม แต่ผมชอบนะครับองค์นี้ผมพกติดตัวประจำนะครับผมเพราะว่า พระร่วงหลังรางปืนนะครับผมก็ได้ชื่อว่านะครับผมมี พุทธคุณ ทางด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับผมแคล้วคลาดนะครับผมและความสำเร็จเจริญในหน้าที่การงานนะครับผมถ้า ท่านใดมีอยู่ก็ เก็บไว้ให้ดีนะครับผม เผื่อของท่านอาจจะเป็นของแท้นะครับผม ก็ราคาไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ